สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะพี่จะพาทุกคนไปเที่ยว ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ กลับมาถึงเมืองไทยแล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้กลับบ้าน เดี๋ยวเที่ยวกรุงเทพก่อนนะคะ วันนี้ช็อปด้วย พาไปทานอาหารด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าจะไปไหนมั่งนะคะ ตรงนี้เป็นโซนทานอาหารนะคะ ทุกคนเขาจัดได้สวยมากค่ะ แล้วก็เงียบด้วยนะคะ ชั้นไหนไม่รู้พี่ลืมไปแล้วนะคะ สวยงามมาก สวยงามมากค่ะทุกคน เหมือนสวนที่เมืองนอกเลยนะคะ จัดเป็นระเบียบเนาะ พี่ชอบมากค่ะ พี่ก็ถ่ายมาฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ดูนะคะ สวยงามขนาดไหน สองข้างทาง พี่คิดถึงบรรยากาศเมืองนอกจริงๆนะคะ สวยค่ะทุกคน บรรยากาศของสวนอังกฤษนะคะ มาอยู่ในฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนี่เองเนาะ สวยจริงๆค่ะทุกคน พี่ชอบมาก พี่ก็เดินชมเสียเพลินเลยนะคะ เดี๋ยวชมสวนเสร็จเราก็แวะเข้าร้านเลยนะคะ สวยงามสองข้างทางนะคะทุกคน เห็นไหมสวย คิดถึงสวนพี่จังนะ ที่เยอรมันนะคะ พี่ก็มายืนชมโง่ๆอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะเขาสวยจริงๆเนาะ พี่ก็ละสายตาไม่ได้นะคะ เจอแล้วค่ะ ร้านถูกใจนะคะ มีขนมไทยด้วย ผ่านไม่ได้นะคะ ร้านนี้ ขนมครกก็มีนะคะ เลือกเลย พี่ว่าร้านนี้แน่ๆเหมาะกับพี่เนาะ เพราะเราอยู่เมืองนอกนานคิดถึงขนมไทยนะคะ อาหารไทยเนาะ เข้าร้านนี้แหละเหมาะละ มาเดี๋ยวไปดูเมนูข้างในนะคะ ว่ามีอะไรมั่งนะ
ได้ยินเสียงไหมนี่ <laughs> ได้ยินเสียงด้วย อืม นี่น้ำซุปมาแล้วนะจ๊ะ ยังส้มตำเหรอ นะ
ได้มาแล้วค่ะ ที่ได้ยินเสียงซ่าเมื่อกี้นะคะ เป็นสุกี้แห้งนะ สุกี้ทะเลนะคะ อร่อยมาก แล้วพี่ก็ได้น้ำโอเลี้ยงนะคะ พี่ถามเขาแบบเขินๆด้วยนะ ว่าเขามีน้ำโอเลี้ยงให้ไหม นึกว่าเขาไม่มีขายนะทุกคน แต่เขาก็มีขายเนาะ พี่ก็เลยสั่งน้ำซุปมาด้วยนะคะ ส้มตำสุกี้ ไม่น้อยนะคะทุกคน แค่นี้ก็พุงกลางแล้วค่ะ ส้มตำอร่อยมากนะคะทุกคน ตำไทยนะ ขอบอก พออิ่มแล้วพวกเราก็เดินต่อนะคะ ช็อปต่อนะคะทุกคน นะ สนุกสนานเนาะ อยู่ในห้องแอร์ไม่ร้อนนะคะ ก็มีหลายร้านที่เขามาเปิดใหม่ที่นี่เนาะ อย่าง ฮาอุนเอ็ม นะนะคะ เอช แอนด์ เอ็ม ร้านมังโก้ก็มีเหมือนที่เมืองนอกเลยนะคะ กระเป๋านี้ของแก๊สของอะไรก็เหมือน พี่ก็ได้หมวกใบหนึ่งของฮาร่านะคะ พี่นึกว่าฮาร่าไม่มีขายแล้วเนาะ เขาก็ยังผลิตขายอยู่นะคะ เดี๋ยวเดินชมด้วยกันเลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะไปซื้อของเข้าบ้านกันนะคะ เอาไว้ใช้ชีวิตประจำวันเนาะ วันนี้ก็เล็กๆน้อยๆนะคะ เจอกันใหม่ค่ะคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอตัวไปซื้อของก่อนนะคะ